สวัสดีค่ะ วิธีลัด ไม่อยาก ทำงานไปตลอดชีวิต กุ้งนางสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็จะมา แชร์นะคะข้อมูลดีๆนะคะ ในวันนี้เลยนะคะ วันนี้กุ้งมาเร็วหน่อยนะคะ ทุกคนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีใครหลายคนนะคะ ที่อาจจะดูกุ้งย้อนหลังหรือดูในไลฟ์นี้นะคะ วันนี้กุ้งมีเรื่องมาแบ่งปันนะคะ ทุกคนนะ กุ้งเชื่อว่านะทุกคนคงไม่อยากจะทำงาน ไปจนแก่ ใช่ไหมคะ แม้แต่ตัวกุ้งเองเนาะก็ไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นนะ กุ้งเลย ได้มาทำงานนะคะ ในสิ่งที่กุ้งมองเห็นแล้วล่ะค่ะว่าเป็นงานที่สามารถทำให้ตัวกุ้งนั้นได้ปลดล็อกของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินนะคะ แล้วก็เรื่องเวลาเรื่องสุขภาพนะคะ เรียกว่าครบทุกมิติเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนนะ วันนี้ค่ะ กุ้งก็จะมาแนะนำนะคะ จะมาแนะนำเลยนะคะว่าใครไม่อยากทำงานเหนื่อยไปตลอดชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับกุ้งได้นะคะ วันนี้กุ้งจะมาแชร์เรื่องราวดีๆเนาะ กุ้งเชื่อว่าทุกคนนะคะ คงจะไม่อยากทำงานเหนื่อยไปตลอดชีวิตนะคะ วันนี้กุ้งมีวิธีค่ะทุกคนนะ เป็นวิธีลัดที่ทำให้ทุกคน เกษียณได้เร็วขึ้นนะคะ นั่นก็คือการทำอินดีมนั่นเองค่ะ เพราะตัวกุ้งนะคะได้ทำอินดีมนะคะ เป็นของคุณก้องอัครรัตน์นิติพลเจ้าของพิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้านค่ะนะคะ กุ้งได้ทำงานกับท่านเนาะ ซึ่งรายการนี้นะคะได้ออกทางช่อง Workpoint ช่อง 23 ค่ะนะ และท่านเองนั้นก็เรียกว่าจัดรายการนะคะ แล้วก็มีบริษัทในเครือเยอะแยะมากมายค่ะ ซึ่งรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยนะคะ เป็นรายการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะคะ ซึ่งตัวกุ้งเองก็เป็น FC ของท่านด้วยเช่นกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะทำไมกุ้งถึงต้อง มาแนะนำเรื่องการทำอินดีมด้วยนะคะ เพราะว่าอินดีมนะคะ ตอบโจทย์ให้กับตัวกุ้งเองนะคะ ตัวกุ้งเนี่ยคือใฝ่ฝันมากๆเลยอะค่ะนะ ตอนสมัยวัยรุ่นตอนเด็กๆนะ คือตัวเองเนี่ย เห็นพ่อแม่ลำบากอะค่ะทุกคนนะ พ่อแม่ทำงานเลี้ยงเรามาส่งเราเรียนเนี่ยนะคะ ต้องขายของตื่นตั้งแต่เช้ามืดค่ะทุกคนนะ เราก็เห็นสภาวะหรือว่าสภาพของตัวเองในตอนที่ยังเป็นเด็กเนาะ ฝนตกฟ้าร้องพ่อแม่ก็ไม่เคยบ่นนะคะ ออกไปนะคะ เพื่อจะหาเงินมาให้ลูกได้เรียนหนังสือนะคะ ตรงนั้นน่ะคือเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ เราคิดว่า มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่นะคะ แต่ว่า ในใจนะคะ เราก็ เห็นแล้วเราก็คิดว่าเราจะไม่ยอมเหนื่อยแบบนี้เลยนะคะเราคือถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่น่ะคือตัวกุ้งคิดไปเลยว่ากุ้งจะไม่ยอมเหนื่อยแบบนี้ค่ะแต่พอโตขึ้นมานะ ตัวกุ้งเองก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีงานตัวไหนนะคะที่จะทำให้เราเนี่ย ทำไประยะหนึ่งแล้วมันจะไม่เหนื่อยอะค่ะคือมันสามารถหยุดทำและรายได้ไม่หยุดได้นะคะจนกุ้งมาเจอกับ อินดีมนะคะ บอกได้เลยว่า มันตรงใจมากๆเป็นงานที่ตัวกุ้งเองนะคะได้เรียกว่า ได้แสวงหาค่ะนะคะมานานมากแล้วนะคะแต่เราไม่รู้จริงๆว่า งานตัวนี้ค่ะงานเครือข่ายผู้บริโภคนี่แหละค่ะเป็นงานที่ตอบโจทย์นะคะเป็นงานที่ ตัวเราเนี่ยหามาตลอดชีวิตนะคะจนได้มาศึกษาค่ะทุกคนนะได้มาศึกษานะคะถึงรู้ว่างานเครือข่ายผู้บริโภคนะคะเป็นแรงทวีเนี่ยค่ะ สามารถตอบโจทย์สามารถทำ แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะก็ทำให้เราหยุดทำและรายได้เรายังไหลอยู่นะคะแล้วทำไมจะต้องเป็นอินดีมด้วยใช่ไหมคะกุ้งบอกเลยว่าที่กุ้งเชื่อมั่นในอินดีมนะคะเพราะว่ามีคุณก้องนะคะซึ่งตัวท่านเองน่ะก็อย่างที่กุ้งได้พูดไปแล้วเนาะท่านเป็นคนของสังคมนะและท่านก็เป็นหนุ่มไฟแรงนะคะนำด้วยทีมผู้บริหารเรียกว่าเชี่ยวชาญทุกด้านเลยนะคะและที่สำคัญคืออินดีมนะคะเป็นงานที่ถูกกฎหมายและเป็นงานที่เป็นแพลตฟอร์มนะคะซึ่งยุคนี้บอกได้เลยว่ามันต้องเป็นแพลตฟอร์มนะคะแล้วก็เป็นงานที่อยู่ในกระแสนะคะซึ่งเป็นงานออนไลน์ค่ะทุกคนนะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจนะคะหรือว่า โควิดก็ตามนะคะทุกคนนะ ทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ของเรานะคะหรือว่าการจับจ่ายของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปค่ะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะงานออนไลน์ตอบโจทย์แน่นอนในยุคนี้แล้วอินดีมก็เป็นงานที่เป็นกระแสนะคะแล้วก็เป็นงานออนไลน์อีกด้วยนะคะซึ่งทุกคนสามารถทำได้ค่ะอายุ18ปีขึ้นไปนะคะแล้วคนที่มีต้นทุนต่ำนะคะสำหรับงานอินดีมทำได้ทุกคนค่ะนะคะแม้ว่าทุกคนจะ ไม่เก่งนะคะคุยไม่เก่งชวนคนไม่เก่งไม่รู้เรื่องออนไลน์นะคะตรงนั้นคือเรามีระบบของบริษัทระบบของทีมนะคะแม้แต่ตัวกุ้งเองสามารถจับมือทำนะคะให้ทุกคนทำเป็นนะคะเรียกว่าสำเร็จไปพร้อมกันเลยนะคะตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณ ณัฐชัยนะคะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะถ้าอ่านผิดนะคะตรงนี้ค่ะ ทุกคนคะแล้วในยุคนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าคุณไม่เข้ามาลงเล่นออนไลน์คุณตกยุคแน่นอนนะคะการทำมาหากินเนี่ยคือมันลำบากอะค่ะทุกคนเพราะทุกอย่างนะคะเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรอดนะคะเราก็ต้อง ปรับตัวเองนะคะยอมรับแล้วก็เรียนรู้กับมันนะคะแล้วก็เข้ามา มีตัวตนอยู่ในออนไลน์นะคะแล้วอย่างที่กุ้งบอกนะคะทุกคนนะคะว่าอินดีมนี่แหละค่ะเป็นงานที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะคะซึ่งตัวกุ้งเองทำอินดีมมานะคะ ในช่วงระยะเวลาเกือบ2ปีค่ะทุกคนแล้วก็ได้มีผลลัพธ์นะคะสามารถปลดหนี้ให้ตัวเองได้ เป็นบางส่วนแล้วนะคะตรงนี้เลยทำให้ตัวกุ้งเองนะคะเกิดความมั่นใจนะคะและคิดว่าตัวเองเนี่ย สำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างแน่นอน 100% ค่ะนะคะวันนี้นะคะกุ้งก็ขอเชิญชวนเลยแล้วกันนะคะใครที่สนใจนะคะ ทัก inbox กุ้งมาได้เลยหรือเพื่อนๆของเราที่เป็นสมาชิกอินดีมนะคะวันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ ทักนะคะหาข้อมูลนะคะเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะกุ้งก็มาประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะเจอกันใหม่ในคืนพรุ่งนี้ว่ากุ้งจะมีอะไรที่จะ เข้ามาบอกพี่ๆน้องๆของเราอีกนะคะสำหรับวันนี้กุ้งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ